เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอนชุมชนพึ่งตนเองบ้านละโพะ ที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ต้นแบบที่สามารถพึ่งพาตนเองตามแบบวิถีชีวิตของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี เริ่มจากการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เช่น น้ำเพื่อการเกษตร อุปโภคและบริโภคในครัวเรือน การบริหารจัดการพื้นที่การเกษตร การลดรายจ่ายในครัวเรือน ไปสู่การรวมกลุ่มผลิตเพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ ส่งเสริมการผลิตที่หลากหลาย เช่น พืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง และการปศุสัตว์ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกษตรกรมักนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยว โดยเฉพาะยางพารา แต่ภาคใต้จะมีฤดูฝนที่ยาวนาน ทำให้มีช่วงระยะเวลาในการกรีดยางน้อย ในการพัฒนาหมู่บ้านละโพะขั้นพื้นฐาน ได้แก้ปัญหาด้านน้ำ โดยร่วมกันซ่อมแซมคูไส้ไก่เพื่อการเกษตร และกระตุ้นเกษตรกรในพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ให้แก้ปัญหาพื้นที่นาร้าง ปรับปรุงบำรุงดิน โดยนำองค์ความรู้การทำนาแบบโยนกล้าที่ประสบความสำเร็จ กระบวนการที่มุ่งหวังให้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยได้ประสานกับผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อขอให้บ้านละโพะได้ใช้เป็นพื้นที่โครงการ เพราะเป็นสถานที่รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมาเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งตรงกับเป้าหมายที่ต้องการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก่อนจะขยายไปสู่วงกว้าง โดยอสพ.ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วน อาทิ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงอบต.และหน่วยงานอื่นๆ ชาวบ้านเกษตรกรที่นี่ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจัดการทรัพยากรน้ำ จนสามารถคืนผืนนากลับมาใหม่ เป็นการทำนาแบบทฤษฎีใหม่ และเกษตรอินทรีย์ ทำเกษตรแบบผสมผสาน ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ตลอดทั้งปี มีเศรษฐกิจดีขึ้นตามลำดับ ได้บริโภคในครัวเรือน เป็นการลดค่าใช้จ่าย จากนั้นจึงค่อยขยายผลสู่การจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ต่อไป การทำเกษตรกรรมแบบครบวงจร ทั้งเลี้ยงปลาในบ่อ เลี้ยงเป็ด และไก่บ้าน การปศุสัตว์ การปลูกผัก พืชเศรษฐกิจ โดยมีหลายหน่วยงาน รวมทั้งปราชญ์ชาวบ้านมาช่วยส่งเสริม จนทำให้ชาวบ้านได้นำความรู้นั้นมาทำเกษตรในแนวทฤษฎีใหม่ ซึ่งทำให้พวกเขาได้ผลผลิตมากขึ้น และในที่สุดสามารถเชื่อมโยงสู่โลกภายนอกได้ โดยจัดตั้งกลุ่มโครงการพืชผักสวนครัว รั้วหลังบ้าน ปลูกพืชผักเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น ผักกาด และผักสลัดต่างๆ จะเห็นได้ว่าการดำเนินการระบบเกษตรผสมผสานตามหลักวิถีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นระบบการเกษตรที่ให้ผลผลิตกับเกษตรกร ทั้งมีอาหารเพียงพอแก่การบริโภค การเพิ่มการมีงานทำ การมีรายได้อย่างต่อเนื่อง สามารถใช้ทรัพยากรภายในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้เป็นอย่างดี ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร